หลายๆคนบอกว่าเรื่องภาษาไทยมันยาก ระดับภาษาก็ยากเช่นกัน แต่วันนี้ ครูเบลจะทำให้มันเป็นเรื่องง่าย ตั้งใจฟัง และจำ เรื่องระดับภาษามีห้าประเภทจัดแบ่งเป็นเกรดตามระดับบุคคลหนึ่งคือพิธีการใช้ในงานสำคัญและที่ในงานนั้นเป็นพิธีรีตองใช้คำไพเราะและสละสลวยถูกหลักไวยากรณ์และประโยคต้องถูกด้วยโอกาสที่ใช้เลือกให้เหมาะนะคนสวยเช่นการกล่าวปราศัยและในราชพิธีสองคือทางการเน้นความชัดเจนให้ตรงประเด็นมากกว่าความไพเราะหลักไวยากรณ์ต้องถูกด้วยจึงจะเหมาะเช่นการอภิปรายและในหนังสือราชการสามกึ่งทางการคล้ายกับทางการแต่ความเป็นทางการนั้นลดเบาลงมีคำสนทนาเข้ามาปะปนใช้เพื่อประชุมบรรยายเขียนบทความสี่ไม่เป็นทางการหรือภาษาสนทนาไม่เคร่งครัดไวยากรณ์หรือว่าหลักภาษาใช้ในการพูดจาและสนทนากลุ่มย่อยแต่ที่ใช้บ่อยคือการรายงานข่าวสุดท้ายกันเองหรือคำภาษาปากในนิยายเรื่องสั้นและพูดกับคนรู้จักมีศัพท์แสลงและคำในวงจำกัดไม่มีหลักการและหลักเกณฑ์ที่ตายตัว ไม่เป็นทางการหรือภาษาสนทนานะครับไม่เคร่งครัดไวยากรณ์หรือว่าหลักภาษา เดี๋ยวครูเบลจะย้ำให้ทุกคนได้ฟังกันอีกที รอบนี้ตั้งใจฟังนะครับ มา เรื่องระดับภาษามีห้าประเภทจัดแบ่งเป็นเกรดตามระดับบุคคลหนึ่งคือพิธีการใช้ในงานสำคัญและที่ในงานนั้นเป็นพิธีรีตองใช้คำไพเราะและสละสลวยถูกหลักไวยากรณ์และประโยคต้องถูกด้วยโอกาสที่ใช้เลือกให้เหมาะนะคนสวยเช่นการกล่าวปราศัยและในราชพิธีสองคือทางการเน้นความชัดเจนให้ตรงประเด็นมากกว่าความไพเราะหลักไวยากรณ์ต้องถูกด้วยจึงจะเหมาะเช่นการอภิปรายและในหนังสือราชการสามกึ่งทางการคล้ายกับทางการแต่ความเป็นทางการนั้นลดเบาลงมีคำสนทนาเข้ามาปะปนใช้เพื่อประชุมบรรยายเขียนบทความสี่ไม่เป็นทางการหรือภาษาสนทนาไม่เคร่งครัดไวยากรณ์หรือว่าหลักภาษาใช้ในการพูดจาและสนทนากลุ่มย่อยแต่ที่ใช้บ่อยคือการรายงานข่าวสุดท้ายกันเองหรือคำภาษาปากในนิยายเรื่องสั้นและพูดกับคนรู้จักมีศัพท์แสลงและคำในวงจำกัดไม่มีหลักการและหลักเกณฑ์ที่ตายตัว ไม่ยากใช่ไหมครับ เรื่องระดับภาษา ฟังให้จำและนำไปใช้ ใช้ให้ถูกต้อง ให้สมกับที่เกิดมาเป็นคนไทย รักภาษาไทยนะครับ